ก็กราบสวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน Pocket Demo นะครับผมวันนี้จะมาเล่นกลับมาเล่น Pocket Edition แบบ Demo เหมือน Minecraft ทดลองในปัจจุบันอย่างเงี้ย นี่จะมาเริ่มเล่น Minecraft วันนี้จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ Demo World Demo Version นะครับ เราจะใส่ seed ลงไปเพื่อเล่นนะครับ กด done ครับ โอ้ Infinite Create World ครับ โอเค โลกของเรา ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง โอ้ย แฟนทักมาครับแป๊บนึงขออภัยนะครับแฟนทักมาอีเขินนะ เฮ้ยก่อเหตุว่ะ อ่ะจริงรู้อยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วเลยใส่มา เฮ้ยก่อเหตุ mushroom mushroom ว้าว bullers ว้าว oh my god oh my god มัน mushroom field ชัด mushroom field bro bro mushroom field bro mushroom field แต่มันลวนแฮะ อุ๊ย อุ๊ยลวนนะ เสียงวัวมันแปลกๆมอ แล้วทำไมมันมีวัวอยู่ตรงนี้วะ ทำไมมันมีวัวอยู่ตรงนี้วะ วัว ไอมอไอมอไอมอ โอ้ย อ๋อ นี่ถ้ามันจะขึ้นมันขึ้นอย่างนี้ เข้าใจละ ขยันขยันโชว์ว่ะ เฮ้ย อย่าโชว์นะมันรำคาญเว้ย เฮ้ย ขยันโชว์แท้ โอเคแล้วก็มาเล่นอย่างแค่นี้แล้วก็จะสร้างใหม่ นี่ Minecraft Demo เวอร์ชันบ้าเลยแล้วกูมาอยู่ทำไมบนเกาะเดียว งั้นเราก็สร้างใหม่ ไม่อยู่ทำไมบนเกาะเดียว สร้างใหม่สร้างใหม่ เนี่ยแหละ โอเค เฟี้ยวแท้ Minecraft Minecraft นะครับ มีหมูด้วย เออ มีหมูด้วย มีหมู มีหมูด้วยนะครับ มีหมูด้วยนะครับผม ครับ โลก เฮ้ย setting ไหม setting นะ โห ดีแพดไซส์ เอาจิ๋วเอาเล็กหน่อยก็ได้นะ เออ นี่แหละ นี่แหละ โอ้ย ถึงบรรยากาศเก่าโลก Minecraft เลยนะครับเนี่ย มันอลังการงาน มันอลังการงานสร้างเหลือเกิน ลงมา อ๋อ นี่มันทำอย่างนี้ เลื่อนลงมาแล้วก็กระตุกแฮะ เกมจะ crash หรือเปล่านี่ วาง มันไม่ ผมไม่ถนัดวางบล็อกเนี่ย ถนัดวางบล็อกในปัจจุบันมากกว่า ถนัดวางบล็อกในปัจจุบันมากกว่า โอ้ย มันกระตุกให้นู่น ไอ้แอปเกม ไอ้ที่บันทึกหน้าจอนี้กระตุกแท้ โอ้ย ไม่นึง คอนโดเลยกัน มันวางบล็อกไม่ถนัดอะ มันว่าจบคลิปแค่นี้นะครับ จบอวสาน Minecraft Pocket Demo